สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะมารีวิวไอเทม K-Beauty 1 แบรนด์นะคะ ที่ติดค้างกันไว้นะคะ แน่นอนว่าหลายคนก็จะทราบนะว่าเมย์เป็นติ่ง YG นะคะ หรือว่า YG Stan นั่นเองนะง่ายๆคือเป็นกองกำลัง support ค่าย YG นะคะ มีเมย์ชอบศิลปินหลายวง
นะคะทั้ง 2NE1 ทั้ง Big Bang Jinusean หรือว่าEpik High อะไรก็แต่ Lee Hi Winner iKON นะคะ ทุกวงนะคะ เมย์ชอบฟังศิลปินค่ายนี้มาก
นะคะและแน่นอนว่าเมื่อ
Okay.
YG ทำเครื่องสำอางขึ้นมา มันก็เลยเป็นหน้าที่ของติ่งอย่างเรานะคะ ที่จะต้องสนับสนุนนะคะ วันนี้เมย์ก็เลยมารีวิวเครื่องสำอางของแบรนด์ Moonshot นั่นเองนี่อาจจะดูอลังการนิดนึงเพราะว่าด้านหนึ่งเป็นกล่องด้านหนึ่งเป็น makeup นะคะ ก็เมย์เคยทำ haul วิดีโอไว้ใน Korea Haul แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากดูว่าเครื่องสำอางเกาหลีไหนน่าสนใจที่เมย์ไปสอยมาบ้างก็ลองไปดูในคลิปนั้นได้ มี Product มากมายหลายสิ่งนะคะพรีเซนเตอร์ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นนางแบบในเครือของ YG นี่แหละนะ เล่นเรื่อง Cheese in the Trap ล่าสุดนะคะ นางเคยเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อน ตอนนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์ก็คือเป็นดาร่านะคะจาก 2NE1 แล้วก็จีดากอนนะคะจาก Big Bang นั่นเอง อยากได้ cushion มาก cushion น่าสนใจมาก แต่ว่าก่อนจะถึง cushion อันนั้นนะคะ ยังไม่ได้สอยมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะมาเก็บตกอันเดิมๆที่เรามีก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ เริ่มที่ base makeup กันก่อนเลยนะคะ ก็คือนี่เลย Moonshot นะคะ เป็น Dark Spot Concealer นะเบอร์ 302 นะคะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยตามชื่อเลยก็คือว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ช่วยกลบรอยสิวจุดด่างดำต่างๆนะคะ สีของ Moonshot ในส่วนของ base makeup จะมีทั้งหมด 4 สีนะ ไล่ตั้งแต่อ่อนจนถึงเข้มสำหรับสีเข้มเนี่ย ข้อดีของแบรนด์นี้ก็คือว่าสีเข้มค่อนข้างเข้มมากค่อนข้างเข้มมากทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ผิวออกแทนๆอย่างเมย์น่าสามารถใช้ได้แน่นอน ก่อนอื่นเนี่ย packaging เขาจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ แบบที่ 2 ก็คือเป็นแบบเหมือน point makeup อีก ธีมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ สำหรับหัวแปรงเนี่ยไม่ยืดหยุ่นเท่าไหร่ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเลอะเทอะส่วนของคอนซีลเลอร์เนี่ยไม่มีหกเยอะออกมา เนื้อเขาค่อนข้างจะเหลว เป็นคอนซีลเลอร์ที่ pigment ดีมากนะคะ pigment ชัดมากกลบทุกอย่างได้มิดสนิทมากจริงๆ ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำคอนซีลเลอร์แบบ liquid นะของแบรนด์เกาหลีนะคะ ตัวนี้เมย์ค่อนข้าง happy สี 302 จะเป็นสีที่เข้มกว่าผิวเมย์นะ เมย์จะใช้ในกรณีที่อยากได้ความ look ที่ดู tan นิดนึง แล้วก็บริเวณสิวที่เป็นรอยใหญ่ๆ ใช้คอนซีลเลอร์ที่มันดูเข้มกว่าผิวนิดหน่อย มันจะทำให้ตัวสิวเราไม่เด่นมากนะคะสำหรับตัวนี้เมย์ลองเอามาใช้กลบรอยคล้ำใต้ตานะ ซึ่งมันสามารถทำได้ดีมากนะคะ กลบได้มิดสนิทดีเหลือเกิน แต่ว่าสีอาจจะเข้มไปนิดนึงสำหรับใต้ตาเมย์ก็เลยจะชอบใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างในการช่วยแต้มเพิ่มเข้าไปนะคะเมื่อจะทำให้ใต้ตาดูเป๊ะปังมากสำหรับวันนี้เนี่ย คือมันค่อนข้างทำงานได้ดีมาก ใกล้เคียงกับ NARS Radiant Creamy Concealer แต่ว่าชุ่มชื้นกว่านะคะ ไม่ได้แห้งเท่า NARS แล้วก็ พอๆกับ Urban Decay Naked Skin ที่เมย์ชอบใช้เลยอะตัวเนี้ย pigment ดีมากแล้วก็ใช้ง่ายมากนะคะ ถือว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญคือมันมีสีสำหรับผิวเข้มนะ อาจจะต้องไปลอง match กันดูเองว่าเหมาะกับสีผิวหรือพอดีเป๊ะๆไหม ตัวที่ 2 ยังเป็น base makeup อยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น Moonshot Skin Illuminator SPF 50+ PA บวกบวกบวกอันนี้เป็น tester นะ หน้าตาเขาก็เลยจะมาจุ๋มจิ๋มไซส์เล็กน่ารักนิดนึงนะคะ ตัวนี้สี Pink Light นะคะ ก็พูดง่ายๆคือเป็นตัวที่ช่วยปรับพื้นผิวให้ดูกระจ่างใสดูสดใสมากขึ้นนะคะ เนื้อมันจะออกเป็นเนื้อครีมสีขาวอมชมพูนิดนึง อาจจะสว่างไปสำหรับผิวแบบเมย์พอเกลี่ยหรือ blend ใช้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากอะ่ะ เนื้อมันค่อนข้างจะบางใสพอสมควร ให้ลุคที่ดูฉ่ำวาวนะคะ คือทำให้ผิวมันดูฉ่ำขึ้น แล้วก็ดู bright ขึ้นนิดหน่อยเนี่ย เห็นปะ พอเวลาเกลี่ยไปสักพักมันก็จะกลืนกับผิวนะคะ ก็จะออกอมชมพูนิดนึง ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้เฉพาะจุดนะคะ แต่ว่าแนะนำสำหรับคนที่ผิวขาวอมชมพูมันก็จะ เหมาะกับสีผิวมากกว่านะ เนื้อจะหนึบๆนิดนึงนะคะ เกลี่ยไม่ได้ง่ายมากเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะ ได้เป็น tester มาลอง แป้งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับเมย์ เพราะว่าเมย์ไปเจอครั้งแรกเนี่ยคือซินนิมที่เป็น ยูทูบเบอร์เกาหลีนะคะ ซึ่งเมย์ชอบมากนางแมนมากนะคะ แล้วก็ประทับใจมาก เขาใช้เป็น bronzer นะ แล้วซึ่งเมย์ก็เอามาใช้เป็น bronzer เหมือนกันนะคะ หน้าตาเขาก็คือนี่เลย Moonshot Powder Fixer นะคะตลับค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ดู sleek เปิดมาก็จะพบกับกระจกพร้อมแป้งแบบนี้นะ แล้วก็ด้านข้างใต้เนี่ยมันก็จะมีเป็น พัฟ ให้เหมือนกันนะคะ พัฟด้านหนึ่งจะเป็นฟองน้ำปกติอีกด้านหนึ่งจะเป็นกำมะหยี่เรียบๆสีมีสีสีเหมือนกันนะคะ เหมือนคอนซีลเลอร์เลย สีที่เมย์เลือกมาคือ 302 สีนี้เนี่ยก็ยังคงเข้มกับผิวเมย์อยู่ คือสำหรับ Moonshot เนี่ยน่าเสียดายตรงที่ถ้าเป็นผิวเมย์อ่ะมันจะเหมือน 301 เมย์ก็ขาวไปหน่อย 302 เมย์ก็เข้มไป คือมันเหมือนเป็นสีผิวเมย์มันไปอยู่ตรง gap ระหว่างกลางอะไรเงี้ย เนื้อมันค่อนข้างโปร่งแสงนะคะ คือไม่ได้มีปกปิดอะไรเลยนะ เอาจริงๆมันเป็นแป้งแต่เมย์เอามาใช้เป็น bronzer นั่นเอง ถ้าใครอยากได้เป็นแป้งที่เอามาพกระหว่างวันปกปิดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้า touch up คุมความมันอะไรเงี้ยตัวเนี้ยโอเคนะ ของ Moonshot เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเคลมในลักษณะที่ว่าทุกชิ้นเป็น multiple ก็คือสามารถใช้ได้หลากหลายแบบ จะใช้ส่วนไหนของใบหน้าก็ได้ จะใช้เป็นแก้มตาปากปนกันไปปนกันมาก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา create แล้วก็เราอยากใช้แบบไหนแล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง item ที่ขายดีมากๆนะคะ ก็คือ Moonshot Jelly Pot นั่นเอง กระปุกแบบนี้ส่วนใหญ่บ้านเราก็จะคุ้นกับการเป็น ครีม eyeshadow หรืออะไรแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าตัวนี้เนื้อเขาจะต่างนะคือถามว่ามันเป็นเจลลี่ที่ฟอร์มตัวแบบเป็นรูปเป็นร่างไม่นะ มันจะเป็นเหมือนเนื้อครีมแบบนี้ เนื้อเขาจะมีอยู่หลายเนื้อ ตั้งแต่เนื้อ metallic shimmer จนถึงเนื้อ matte นะคะสำหรับเมย์เอาเนื้อ matte มาทั้งหมด 3 สี เพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกดี ตัวนี้เป็นสีแนะนำมากเลยก็คือ M01 French Toast นะคะ ตัวนี้มันเป็นโทนชมพูที่มีอมส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ออกน้ำตาลหน่อยด้วย มันก็เลยทำให้เป็น โทนที่ธรรมชาติดีแล้วก็ยังให้สีสันที่ดูเกาหลีเกาหลีอยู่นะ สีที่ 2 คือ M05 นะคะ Choco Fondue นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีที่ใกล้กับสีผิวเมย์แต่ว่าเข้มกว่านิดหน่อยก็จะเป็นโทนน้ำตาล มันไม่อมเหลืองอมส้มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Eye Primer ได้ดีมากสำหรับเมย์ก็คือใช้ลงเปลือกตานะคะ มันก็จะเซตให้เปลือกตาดู matte นะคะทำให้ eyeshadow ติดทนนานมากขึ้น M07 สีไดอานะคะไดอาจะเป็นสีน้ำตาล ที่เข้มมากกว่าเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นสีโอวัลตินเลยแหละ เป็นสวอชของทั้ง 3 สีนะ อย่างนี้เห็นเลยว่าเนื้อมันจะค่อนข้าง matte นะคะสำหรับรุ่นที่เมย์เอามา มันเก๋ตรงที่มัน texture ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือด้วยความที่มันเหลวเป๋วเนี่ย มันก็กะในปริมาณในการใช้ค่อนข้างยาก แล้วก็อาจจะเลอะเทอะเปื้อนได้ง่ายหน่อย อาจจะเกลี่ยยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่าพอแตะออกมาจากตัว pot ปุ๊บอะมันต้องใช้วิธีการค่อยๆ แตะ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 แล้วก็กระจายสีไป ไม่สามารถเกลี่ยเป็นปืดปืดปืดได้เพราะมันจะลากกันไปหมดเลย คือมันจะไม่เสมอกันนะคะอันนี้ต้องใช้เทคนิคในการเล่นกับมันนิดนึง ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเล่นยากสักนิดนึงนะคะ หลักๆเมย์จะชอบที่สีของมันแล้วก็ finish ของมันที่ได้ที่ดู matte นะคะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี Moonshot Brilliant Letters นะคะ ก็คือเป็นเหมือน Bobbi Brown Shimmer Bricks เลย สีที่เมย์เลือกมาคือ P101 I Got a Feeling นะคะ ก็เป็นโทนชมพู ปึ้ง มีกระจกมาให้พร้อมเลยตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่าแบรนด์เขาไม่ได้ fix ว่ามันจะคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เราจะใช้ pigment มันแน่นมาก แต่ว่ามันก็จะไปทางสาย shimmer ค่อนข้างเยอะนะ ส่วนตัวเมย์จะชอบใช้ 3 สีเนี้ยเป็น eyeshadow นะคะ อย่างที่แต่งตาวันนี้ก็ใช้สีเป็น eyeshadow เหมือนกันนะคะ แล้วก็สีตรงนี้สีตรงกลางเนี่ย สามารถใช้เป็นไฮไลท์ได้พอดีกับผิวเมย์เลย คือออกอมชมพูนิดนึง จริงๆอยากให้เห็นใกล้ๆเลยนะว่ามันไม่ได้เป็น shimmer ที่เม็ดใหญ่มากเกินไปนะคะ สามารถทำไฮไลท์ได้สวยมากทีเดียว แล้วก็ดูกลืนกับผิวเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นี่ถือว่า happy มากๆในการใช้งาน เวลาใช้เวลาแตะเนี่ยมันไม่มี fall out ตกลงมาเป็นเกล็ด shimmer เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ ชอบ มาถึงในส่วนของปากนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 สิ่งนะคะ อย่างแรกคือ Moonshot Stick Extreme นะคะ หน้าตาเขาก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้พูดง่ายๆคือถ้าเห็นจากหน้าตามันก็คือลิปสติกนั่นแหละนะคะ เป็นแท่งยางๆนะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกเหนียว นี่ เปิดมาก็จะพบกับทาดา ลิปสติกนะคะ แท่งมนๆ น่ารักดีนะคะอันนี้ สีที่เมย์เลือกมามีทั้งหมด 2 สี M110 นะคะ British Lace นะคะ ก็จะเป็นสีที่เมย์ทาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นแดงกำกับ M101 Saddle Brow นะคะ ก็เป็นสีโทนนูดน้ำตาล ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันเหมาะที่จะเป็นลิปสติกนั่นแหละนะคะ เพราะว่าเกลี่ยไม่น่าจะเหมาะกับบริเวณแก้มอะไรเท่าไหร่นะคะสำหรับลิปสติกตัวนี้เนี่ย เนื้อเขาจะออกมาในลักษณะ creamy satin นะคะ ก็คือว่าเนื้อจะลื่นปาดง่ายนะ finish ที่ได้ก็จะไม่ได้ creamy มากแล้วก็ไม่ได้ matte จะอยู่ระหว่างตรงกลาง ปกติเมย์เป็นคนทาลิปสติกโดยตรงจากแท่งอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยมันทาโดยตรงแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องใช้แปรงในการช่วยวาด shape วาดอะไรนะคะ มันก็จะลงได้ง่ายขึ้น เรื่องของเวลา pay off อยู่บนปากแล้วมันไม่ได้happy อย่างที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เลยยังรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่ สุดท้ายนะคะนี้เป็นไอเทมขายดีอันดับหนึ่งของเขาเลยนะคะ ก็คือนี่เลย Moonshot Cream Paint นะคะ หน้าตาเขาก็จะมาเป็นลักษณะเหมือนลิปกลอส ที่เป็นจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ สีแรกตัวนี้เป็น 106 นะคะ ก็คือเป็นโทนแดงก่ำก่ำมากก่ำจนแทบดำอยู่ในเคสนะคะ applicator ที่หน้าตาจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลยนะ อ้วนๆ กลมๆ ใหญ่ๆ นิดนึงนะคะนี่ อันนี้เป็น signature ของเขาเลยนะเมย์ว่ามัน unique แล้วก็แปลกดีนะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำนะคะ เพราะว่ามันดูอ้วนๆ กลมๆ น่ารัก แต่ถามถึงการใช้งานเนี่ย ตัวนี้จะใช้งานไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่สามารถวาด shape อะไรได้เลยนะ คือไซส์มันใหญ่มากนะ แล้วก็เนื้อของตัว cream paint อ่ะ มันจะมีลักษณะเป็นเนื้อที่เหมือนเจล แต่ว่ามีความหนึบก็สีไม่เสมอกัน โดยเฉพาะสีเข้มๆแบบเนี้ย เนี่ย มันให้ความฉ่ำนะสำหรับตัวเนี้ย คือมันจะออกมาในลักษณะทิ้นๆ เหมาะกับการใช้ลักษณะแตะด้วยนิ้วมากกว่า แล้วก็ให้เป็นสีแบบเจือๆระเรื่อระเรื่อแบบที่สาวเกาหลีนิยมกัน แต่ว่าสีที่มันขายดีของเขา แล้วเมย์ว่ามัน work คือเบอร์ 806 English Toffee นะคะ ใช้ง่ายมากแล้วก็สวยมากนะคะ เป็นสีขายดีอันดับหนึ่งของเขา ออกชมพูเข้มๆแบบนี้สำหรับตัวนี้ก็สามารถเป็นให้ทั้งลิปกลอสแล้วก็ blush on เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าที่ลองใช้เป็น blush on แล้วรู้สึกว่ามันเกลี่ยยากไปนิดนึงด้วยความที่มันหนึบนะคะ แนะนำให้เป็นลิปกลอสที่ทาอยู่บนปากดีกว่า applicator มันเกาะ product ออกมาเยอะมากเกินปริมาณใช้งานไปนิดนึงนะ มันรู้สึกว่าแอบยังหนึบๆอยู่ แล้วก็ติดฟันอะไรค่อนข้างง่าย โดยเฉพาะสีเข้มอะไรแบบนี้ ก็เลยรู้สึกยังไม่ค่อย safe ถามว่าถ้าจะใช้แนะนำตัวไหนนะคะ ก็คือแนะนำตัวสี English Toffee สีเดียวเลยจริงๆนะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรีวิวไอเทม Moonshot นะคะ ที่เมย์ได้เอามาลองทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับ Moonshot เนี่ยเมย์ค่อนข้างจะคาดหวังไว้ประมาณหนึ่งเหมือนกันกับตัว Product ของเขา เพราะว่าด้วยความที่เราชอบในตัวของ YG แล้วก็ตัวของบริษัทแบรนด์เนี่ย เราก็มีความคาดหวังว่าเขาจะต้องทำออกมาตอบโจทย์เราได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ว่ายอมรับเลยว่าไอเทมทั้งหมดเนี่ยยังเป็นไอเทมที่ใช้ดีแต่ไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับเมย์นะ คือเหมือนทุกไอเทมเนี่ยมันจะมีความข้อดีของมัน มันจะมีจุดเจ๋งของมัน แต่ว่าบางจุดมันก็ยังรู้สึกว่าเป็นจุดที่แบบ น่ารำคาญจังเลยถ้าอีกนิดนึงมันจะดีอะอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมี4ตัวนะคะที่เมย์รู้สึกว่าใช้แล้ว happy และชอบจริงๆนะคะจาก Moonshot อันนี้นะคะรอดมาใครที่อยากลอง Moonshot นะคะตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีขายในไทยร้าน pre-order ในไทยก็ถือว่าน้อยมากนะคะสำหรับใครที่สนใจอาจจะต้องไปเที่ยวที่เกาหลีแล้วก็ไปลองเล่นกันดูนะคะสาขาตอนนี้มีอยู่2สาขาก็คือที่ลอตเต้ยังนะคะตรงข้ามกับเมียงดงอันนี้หาง่ายมากชั้นล่างชั้น1อ่ะพอดีกับทางเข้าเลยนะคะจะอยู่หน้าทางเข้าเลยกับอีกที่หนึ่งคือบกชอนฮานอตวิลเลจนะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกับพระราชวังเคียงบอกกุงเดินเข้าไปข้างในประมาณหนึ่งนะคะก็จะเป็น เรียกว่าเป็น flagship store คือเป็นช็อปของเขาใหญ่ๆเลยนะคะก็ลองไปหาข้อมูลกันได้ในเว็บไซต์ของ Moonshot นะทีนี้เมย์มีเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับใครที่อยากลอง item จากแบรนด์ Moonshot นะคะก็เลยจะมี giveaway เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะคะตัวครีม paint สี English Toffee นะคะตัวนี้นี่ก็เป็นตัวที่เมย์พูดถึงไปเมื่อกี้นี่แหละนะคะ Jelly Pot สี PO01 Stone Pillow อันนี้จะเป็นเนื้อ shimmer นะคิดว่าน่าจะทาง่ายขึ้นนะคะ Skin Illuminator นะคะนี่อันนี้เป็นหลอดใหม่นะไม่ใช่หลอดที่เมย์ใช้ไปก่อนหน้านี้นะคะนอกจากนี้ก็จะมีเป็นฟองน้ำนะคะที่ใช้สำหรับแต่งหน้าของ Moonshot นะคะให้เพื่อนๆไปด้วยกติกาก็คือว่ากดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ subscribe YouTube Channel ของเมย์นะคะ bucciime นะคะใครยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืม subscribe สุดท้ายก็คือคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะคะว่าอยากลอง Moonshot เพราะอะไรแล้วตัวไหนที่อยากลองเป็นพิเศษนะคะคนที่ทำถูกกติกาแล้วก็เป็นผู้โชคดีสุ่มได้นะคะ1คนจะได้รับเป็น mini set ตัวนี้ไปจริงๆไซส์นี้นี่ใช้ได้นานนะคะก็ถือว่าไปลองเล่นกันดูนะคะเมย์อยากให้ทุกคนได้ลองเหมือนที่เมย์ได้มีโอกาสลองนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็ขอให้ enjoy กับ giveaway แล้วก็คลิปนี้นะคะไว้เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย